กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร ดูแลความ
สวัสดีค่ะ ลูกจ้างอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้ พบกันอีกเช่นเคยกับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 ตุลาคม 2563 ดิฉันนางสาวปิยพรสิทธิ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้เข้าร่วมสังเกตการณ์และกำกับการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ของสถานประกอบกิจการประเภทห้างสรรพสินค้า และจำหน่ายยานยนต์ โดยมีผู้เข้าร่วมการฝึกซ้อมจำนวน 402 คน ซึ่งการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาด้านยาเสพติด ในวันเดียวกันเวลา 9 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมสังเกตการณ์การสุ่มตรวจสารเสพติดในปัสสาวะพนักงานของสถานประกอบกิจการประเภทห้างสรรพสินค้า โดยมีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 250 คน ทั้งนี้หากพบผลบวก สถานประกอบกิจการจะได้มีการตรวจซ้ำเพื่อยืนยันผลต่อไป และในส่วนของงานนิติการเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2563 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้มอบหมายให้นางพวงรัตน์หานสุริ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวอริสราโพธาศรี นิติกรปฏิบัติการ ดำเนินการร้องทุกข์หรือกล่าวโทษ ให้ดำเนินคดีนายจ้าง ประเภทกิจการรักษาความปลอดภัย ติดตามหนี้ และผลิตผลิตภัณฑ์รีไซเคิล ฐานฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ทั้งนี้พนักงานสอบสวนได้รับเรื่องแจ้งความไว้เป็นคดีอาญาเรียบร้อยแล้ว มาในด้านของความปลอดภัยกันบ้างค่ะ วันที่ 16 ตุลาคม 2563 เวลา 13 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น นำนักศึกษาสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย มหาวิทยาลัยขอนแก่น เข้าศึกษาดูงานเกี่ยวกับการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการ ประเภทสถานพยาบาล เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่วัยทำงาน และในวันเดียวกัน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางวนิดามูลมาศนักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ ภายใต้โครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดขอนแก่น ประจำเดือนตุลาคม 2563 ณ โรงเรียนบ้านละหานนา ตำบลละหานนา อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายพันเทพ เสาโกศล ปลัดจังหวัดขอนแก่นเป็นประธาน ค่ะ ในส่วนของการคุ้มครองแรงงานนอกระบบในวันเดียวกัน
เวลา 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมประชุมปรึกษาหารือกับกรรมการมูลนิธิเพื่อการพัฒนาแรงงานและอาชีพ เพื่อติดตามความคืบหน้ากรณีกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านไม่ได้รับค่าตอบแทนในอัตราที่กำหนด ตามคำร้องของสมาคมเครือข่ายแรงงานนอกระบบประเทศไทย ซึ่งได้ชี้แจงขั้นตอนการดำเนินการให้ผู้แทนได้รับทราบและเข้าใจแล้ว พร้อมทั้งหารือแนวทางในการคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน โดยการจัดการอบรมให้ความรู้แก่กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและข้างเคียงต่อไป
ไปต่อกันที่การช่วยเหลือลูกจ้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของการช่วยเหลือลูกจ้างในสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างทำงาน ประเภทกิจการ ผลิตคอนกรีตผสมเสร็จ รีไซเคิลขวดแก้วและก่อสร้างจำนวน 55 คน ให้ได้รับเงินค่าจ้างพร้อมดอกเบี้ย ค่าชดเชย และค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า เป็นเงิน 146,801 บาท ทั้งนี้ได้ดำเนินการให้ลูกจ้างบางส่วน เขียนแบบคำขอรับเงินสงเคราะห์จากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของลูกจ้างต่อไป และเช่นเคยนะคะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น หรือโทรศัพท์หมายเลข 043-236-737 ต่อ 103 หรือ 108 ท่านสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น แล้วพบกับข่าวเด่นสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ